สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกบัวสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะคะ จะใช้อยู่ที่2สีนะ แล้วก็เทปกาว2หน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว50เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งค่ะ จะได้แบบนี้นะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่8เส้นนะคะ ที่ความยาว40เซนติเมตรนะ ที่ปลายด้านหนึ่งตรงนะคะ แบบนี้นะ แล้วติดด้วยเทปกาว2หน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลย นี่นะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาแบบนี้นะ สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่4นะ สอดเข้าตรงช่องที่1นะคะ แล้วเปิดออกดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐาน8นะลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือนะคะ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วก็จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือนะคะ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกดกดจับจับให้กระชับนะคะ จะได้เป็นฐาน8แล้วนะ เราก็จะมาสานต่อกันเลย ดีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2นี่นะ เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3แล้วก็เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบนนะคะ แล้วก็มีริบบิ้น4เส้นด้านล่าง ทีนี้เราก็จะมาสานสลับกันเลย ดีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ แล้วเราก็จะจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ เดี๋ยวดีจะจับให้มองเห็นช่องที่เสียบนะคะ นี่นะ ได้แบบนี้ ทีนี้เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนนะคะ วางลงมานะ เส้นที่2นะคะ จะสอดเข้าตรงช่องนี้นะ นี่นะคะ ที่ดีจับออกมานะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ นี่นะ แล้วเราก็จะค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ จะได้แบบนี้ เส้นที่3นะคะสอดเข้าตรงช่องเดียวกันนะออกช่องถัดมาคือช่องนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยริบบิ้นออกมาได้แบบนี้ เส้นที่4ค่ะสอดเข้าตรงช่องเดียวกันนะออกช่องถัดมานะคะริบบิ้นจะไล่เรียงกันมาในลักษณะนี้นะนี่นะคะได้แบบนี้นะลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ เสร็จแล้วจับให้เข้าที่ค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะจะได้แบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับข้าม3เส้นนะคะแล้วก็พาดนะลีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะ1 2 3จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะต่อเลย1 2 3จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมา ต่อเลยนะคะ1 2 3จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะต่อเลยนะคะ1 2 3จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะต่อเลยนะ1 2 3จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นนั้นแล้วนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบเข้าตรงช่องถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะคือเส้นนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะได้แบบนี้เส้นที่2จับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันนะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบเข้าตรงช่องแรกนะออกช่องถัดมา แบบนี้นะคะ เส้นที่3ค่ะจับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันสอดเข้าตรงช่องแรกนะคะออกช่องถัดมานะนี่นะคะริบบิ้นจะไล่เรียงกันมาในลักษณะนี้ นี่นะจะได้แบบนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะได้แบบนี้นะจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน3เส้นอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ1 2 3นี่นะทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้จับให้กระชับเลยค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ พอกระชับแล้ว เราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยนะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้ในนี้นะคะ ตัวนี้นะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างเลยนะคะ ลอดผ่าน3เส้นมาเลยนะ นี่นะ แล้วก็แกะเทปกาวสองหน้าออก แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ ต่อเลย นี่นะ เราจะทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ เราก็จะได้เหมือนกันแบบนี้นะ ทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะ เดี๋ยวลีจะจับออกมองเห็นชัดๆนะคะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ เส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ นี่นะให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา ได้แบบนี้นะ ต่อเลย จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะ เส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา จะได้แบบนี้ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้ง8กลีบ8เส้นเลยนะคะ ให้เข้าที่สวยงามเลย นี่นะคะพอเข้าที่สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน3เส้นนะ นี่นะคะ1 2 3เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะแล้วก็ข้ามมา1กลีบนะคะจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะ นี่นะเข้าไปตรงกลางเลยนะคะในกลีบเลยนะ นี่นะคะกลีบถัดมาในลักษณะนี้แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะจะได้แบบนี้นะต่อเลยจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปในตัวดอกเลยนะคะข้ามมา1กลีบนะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8กลีบ8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย ทีนี้ก็เส้นที่8แล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะข้ามมา1กลีบนะคะเราก็จะเปิดกลีบนี้ออกมาดูนะคะ เห็นกลีบด้านในที่จะเสียบนะตัวนี้นะแล้วก็เสียบลงไปค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะทีนี้เราก็จะมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้ง8กลีบ8เส้นเลยให้เข้าที่สวยงามเลยนะ นี่นะคะพอเข้าที่สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ นี่นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้แล้วนะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าค่ะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นถัดมานะคะพาดขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานเลยนะคะตรงตัวดอกเส้นที่เราพาดขึ้นไปด้านบนนะคะ ให้ลอดผ่าน3เส้นนะ นี่นะคะ ออกมาด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงลงมา แบบนี้นะ ยังไม่ต้องดึงให้กระชับนะคะเดี๋ยวเราจะมาได้จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งต่อเลยนะเส้นนี้นะคะเส้นที่พาดขึ้นไปด้านบนนะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าอ้อมไปด้านหลังเส้นถัดมานะคะเอาริบบิ้นเส้นถัดมาพาดขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานเลยนะคะเส้นที่เราพาดขึ้นไปด้านบนนี่นะมองเห็นไหมคะ นี่นะคะค่อยๆเสียบลงมานะลอดผ่าน3เส้นนะคะนี่นะ1 2 3ออกมาตรงนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมา จะได้ในลักษณะนี้นะ นี่นะคะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เดี๋ยวลีจะทำช้าๆนะคะ จะได้ทำไปพร้อมๆกัน เส้นที่8แล้วนะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า พอดีริบบิ้นตรงนี้นะคะ จะมาชนรอบกันนะคะ แบบนี้นะ ก็เลยต้องมองในลักษณะนี้ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้านะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งสอดลอดผ่านเส้นแรกเลยนะคะ กลีบแรกที่เราพับขึ้นไปนี่นะ สอดลอดผ่านลงมาเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงลงมา เสร็จแล้วมาลอดผ่านตรงนี้นะคะ ตรงฐานของเส้นแรกเลยนะ ลอดผ่านมา3เส้นเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาได้จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้ง8กลีบ8เส้นเลย นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่ค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลย ใส่เหรียญลงไปเลยนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกบัวอุทุมพร แบบใหม่แบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ